สวัสดีครับทุกๆท่านครับวันนี้เรามาอยู่ที่บริเวณสนาม หน้าเสาธงนะครับ วิทยาลัยเทคนิคนครอุบลราชธานีครับอ่าตอนนี้เราจะมาดูในส่วนของด้านหลังของเสาธงครับ ซึ่งเมื่อคืนนี้เกิดฝนตกหนักนะครับ เกิดฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ ก็เราแอบมาดูครับเนื่องจาก มี ฟ้าผ่าลงบริเวณนี้นะครับเรามาดูว่าฟ้าผ่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับโอ้ย นี่ครับฟ้าผ่าเมื่อคืนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมถึงฟ้าผ่าทั้งที่บริเวณนี้นะครับมี จุดล่อฟ้าหลายจุดมากครับบริเวณตึกสูงของวิทยาลัย มีหมดนะครับ แต่เมื่อคืนนี้ก็ลงบริเวณนี้ครับ ซึ่งภายในก็มีซีแคลมที่ใช้สำหรับหนีบงานไม้ต่างๆนะครับ เก็บเอาไว้นะครับในด้านหลังนี้นะครับก็ กระจุยกระจายหมดเลยครับ นี่ครับฟ้าลงเมื่อคืนนี้นะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ครับ แตกกระจุยกระจายเลยนะครับด้านหลังครับ เป็นก่อปูน ใหญ่มากครับ แต่ทำไมมันถึงแตกลงได้นะครับ นี่ครับ กระจุยครับกระจุยเลย นะครับ ครับบริเวณด้านหน้าด้านหลังของ จุดเสาธงนะครับ ด้านหลังของจุดเสาธงครับ ไม่ได้ลงที่เสาธงนะครับ ไม่ได้ลงที่เสาธงนะครับ อ่าเป็นลงด้านหลังนะครับ นี่ครับ บริเวณหน้า ศาลาพระศรีสารพัดมุนีนะครับวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลครับ ฟ้าลงแบบนี้เลยครับแตกกระจุยครับ แตกกระจุยกระจายเลยนะครับ อืมนะครับ ก็ใครสามารถ บอกเหตุและผลได้ก็ แนะนำด้วยนะครับขอบคุณครับ